สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้ในเรื่องแผนที่เข็มทิศกันครับ แผนที่เข็มทิศ แผนที่ก็คือสิ่งที่แสดงรายละเอียดของภูมิประเทศนะฮะในที่นี้เราจะคุยกันก็คือหนึ่งแผนที่โดยทั่วไป แผนที่โดยทั่วไปก็คือแผนที่แบนราบนะไม่ได้แสดงความสูงความต่ำนะเราก็ใช้ประโยชน์ในการที่จะแสดงตำแหน่งระยะทางและก็เส้นทางนะฮะต่อไปแผนที่ภูมิประเทศ แผนที่ภูมิประเทศนี้ก็จะเป็นแผนที่ที่แสดงพื้นผิวของโลก จะมีเส้นชั้นความสูงนะจะมีประโยชน์นะจะเห็นในแผนที่ที่ใช้ในการทหารนะในทางด้านการภูมิศาสตร์ เราก็จะพบแผนที่ประเภทนี้ต่อไปแผนที่อีกประเภทหนึ่งก็คือแผนที่ภาพถ่าย อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดนะว่าจะมีตึกมีแสดงรายละเอียดสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างไร ในที่นี้เราจะคุยกันแค่สามอย่างในเท่านี้เท่านี้นะครับ ความจริงเรายังสามารถที่จะแบ่งรายละเอียดออกได้เป็นอีกเยอะแยะมากมาย แต่ที่นี้เราจะคุยกันแค่นี้ก่อนในสีที่ประกอบบนแผนที่โดยทั่วไปก็จะเป็นสีดำก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สีน้ำเงินภูมิประเทศที่เป็นน้ำ สีน้ำตาลก็จะเป็นภูมิประเทศที่มีความสูง แล้วก็สีเขียวก็จะเป็นป่า สีแดงก็จะเป็นถนนสายหลักหรือพื้นที่อันตราย เครื่องหมายบนแผนที่ที่เราน่าที่จะรู้จักไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งของอำเภอนะกิ่งอำเภอนะวัดไม่มีโบสถ์วัดมีโบสถ์นะเป็นศาลาที่พักโบสถ์ของมุสลิมของคริสต์นะโรงเรียนนะศาลเจ้า อันนี้เป็นเครื่องหมายบนแผนที่นะครับสำนักบ่อน้ำน้ำพุนะเจดีย์หรือแม้แต่กระโจมไฟอ้าวที่ตั้งของเขตจังหวัด เขตอำเภอนะกิ่งอำเภอหรือแม้แต่เป็นประเทศทีนี้ในการอ่านแผนที่โดยทั่วๆไปนะครับเราก็จะมีลักษณะของพิกัดภูมิศาสตร์ก็จะมีเส้นละติจูดนะเส้นลองติจูดนะฮะเส้นละติจูดเส้นลองติจูดก็จะเป็นจัตุรัสแสนเมตรนะให้เราอ่านโดยทั่วๆไป หลักในการอ่านแผนที่นะ ในการอ่านแผนที่ที่ลูกเสือเราน่าที่จะเรียนรู้อย่างเช่นที่จุด A เราก็จะมีเทคนิคก็คือการอ่านไปทางขวาแล้วก็ขึ้นข้างบน อ่านไปทางขวา อันนี้ จุด A อยู่พิกัดที่เท่าไหร่อันนี้อ่านไปทางขวาก็คือสอง หนึ่ง และ ตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่หกเนี่ยเราต้องใช้การประมาณค่าเอา นะตำแหน่งสอง หนึ่งอันนี้ก็อยู่ประมาณห้าก็ประมาณสอง หนึ่ง ห้าขึ้นข้างบนก็สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งอะไรนี่ก็ประมาณห้าก็สี่ หนึ่ง ห้าเพราะฉะนั้นอ่านไปทางขวา อ่านไปทางขวาปุ๊บนี่ก็สอง หนึ่ง ห้า อ่านไปข้างบนขึ้นข้างบน อันนี้ก็จะเป็น นะสี่ หนึ่ง ห้าอย่างนี้เป็นต้นในการอ่านพิกัด แผนที่ อย่างเช่นจุดที่หนึ่ง เนี่ยเราก็คือสาม หนึ่ง สาม หนึ่งอะไรสาม หนึ่ง สี่ หก สองอะไรหก สอง สองก็ได้นะสาม หนึ่ง สี่ หก สอง สองหรือแม้แต่ จุดที่สองก็อาจจะเป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้าอะไร หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หก สาม หก สามอะไรหก สาม สี่หรือหก สาม ห้า นะครับอย่างนี้เป็นต้น เรามาดูระยะทางมาตราส่วน คืออัตราส่วนระหว่างระยะทางในแผนที่ต่อระยะทางในภูมิประเทศ ทีนี้ มาตราส่วนที่ใช้ในแผนที่ก็จะมีอยู่หลากหลายแบบนะครับอันที่หนึ่งมาตราส่วนที่เป็นตัวเลขนะฮะหนึ่งต่อ ห้าพัน อย่างนี้เป็นต้นที่เป็นคำพูดหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลเมตรอย่างนี้เป็นต้นที่เป็นไม้บรรทัดอันนี้ก็ต้องเป็นเส้นสเกลว่า แผนที่หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับระยะทางจริงสิบกิโลเมตรอันนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดเป็นเส้นส่วนใหญ่ก็อยู่ทางด้านใต้ของแผนที่จะบอกเรา ทีนี้การบอกทิศทางหนึ่งบอกเป็นชื่อทิศเลยทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ นะทิศใต้สองบอกเป็นมิลหรือเป็นมิลเลียม นะ อันนี้ก็จะบอกจุด หรือวงกลมแบ่งออกเป็น หกพันสี่ร้อย มิลหนึ่งองศา นะเท่ากับ สิบเจ็ดจุดแปด มิล อันนี้บอกเป็นมิล ต่อไปบอกเป็นเกรด อันนี้ก็ รอบจุดนี้มันจะมีอยู่สี่ร้อยหน่วยแต่ละหน่วยก็เท่ากับหนึ่งเกรด หรือบอกเป็นองศา นะสามร้อยหกสิบองศาหนึ่งองศาก็หกสิบลิปดาหนึ่งลิปดาก็หกสิบพิลิปดา แต่ที่เราใช้กันก็คือบอกเป็นอะซิมัตหรือบอกเป็นอะซิมุต นะครับมุม รอบจุดศูนย์กลางนะโดยวัดจากทิศเหนือไปตาม เข็มของนาฬิกาเนี่ยลูกเสือเขาจะใช้ตรงนี้กัน ทีนี้การวัดมุม อะซิมุตเนี่ยเรามารู้จัก ทิศเหนือทิศเหนือก็จะมีอยู่สามชนิดคือทิศเหนือจริงคือวัดตาม พิกัดของภูมิศาสตร์เส้นลองจิจูด นะครับ ต่อไปทิศเหนือแม่เหล็กอันนี้ก็ดูตามเข็มแม่เหล็กที่ชี้ไป ต่อไปทิศเหนือกริดก็วัดตาม ทิศเหนือตามแผนที่ เรามารู้จักส่วนประกอบของเข็มทิศกันก่อนส่วนประกอบ ของเข็มทิศอันที่หนึ่งเลยก็คือลูกศรชี้ทิศทางเราต้องรู้จักว่าตรงนี้คือลูกศรชี้ทิศทาง ต่อไปตรงนี้เขาเรียกว่าขีดบอกตำแหน่ง นะครับอันนี้เข็มสีแดง อันนี้เข็มก้างปลา นะตลับเข็มทิศแต่ละขีดก็จะมี ห่างกันสององศา นะฮะอันนี้เป็นตัวเรือนเข็มทิศ นะตลับเข็มทิศภายในก็จะหมุนได้ ในการหาทิศเราต้องรู้จักอย่างน้อยสี่อย่าง อันที่หนึ่งเลยก็คือลูกศรชี้ทิศทาง ต่อไปเข็มสีแดงซึ่งจะชี้ทางทิศเหนือเสมอ ต่อไป เข็มก้างปลาในที่นี้ก็จะเป็นเส้นเล็กๆที่อยู่ระหว่างพายน้ำทั้งสองเป็นเข็มก้างปลา นะฮะแล้วก็ขีดบอกตำแหน่งส่วนมากก็จะตรงตัว N นะครับในการหาทิศ เราก็อันที่หนึ่งเลยรู้มุม นะฮะหมุน มุม นะที่กำหนดไปยังที่ขีดบอกตำแหน่ง หมุนมุมไปที่ขีดบอกตำแหน่งซะก่อน หมุนตัวเรือนเข็มทิศตรงนี้ไปที่ขีดบอกตำแหน่งซึ่งจะตรงกับอักษร N นะครับ ว่าหกสิบ เก้าสิบองศาไปที่ขีดบอกตำแหน่งสองวางเข็มทิศในถูกทิศ คือให้เข็มสีแดงเนี่ยทับเข็มก้างปลา ให้เข็มสีแดงทับเข็มก้างปลาเลยเข็มก้างปลาก็คือเข็มที่ ให้เข็มสีแดงเนี่ยอยู่ระหว่าง ชี้ไปที่เข็มเล็กๆที่อยู่ระหว่างพายน้ำ หรือขีดพายน้ำตรงนี้ นะฮะเขาเรียกว่าวางเข็มทิศในถูกทิศสาม ดูทิศทางที่จะไปว่าลูกศรชี้ทิศทางที่จะไปนั้นไปทางด้านไหน อันนี้ก็คือการหาทิศนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะ หาทิศมุมหนึ่งร้อยสิบองศา เราจะทำยังไงอันที่หนึ่งเลยแล้วก็หมุนตลับเข็มทิศครับ ให้หนึ่งร้อยสิบมาที่ขีดบอกตำแหน่ง <coughs> หมุนหนึ่งร้อยสิบมาที่ขีดบอกตำแหน่งอ้าวหนึ่งร้อยสิบมาที่ขีดบอกตำแหน่งแล้วสอง วางเข็มทิศในถูกทิศให้เข็มสีแดงทับเข็มก้างปลา นะครับ ตัวเรือนเข็มทิศนั้นต้องวางในแนวราบแนวแนว ราบแนวระดับนะครับ ต่อไปดูลูกศรชี้ทิศทางนะดูลูกศรชี้ทิศทางว่าทิศทางไปทางด้านไหน แล้วเราก็เดินตรงไปทางด้านนั้นตามองที่เป้าหมายไม่ใช่มองที่เข็มทิศต่อไปแล้ว สมมติว่าการตั้งมุมสามร้อยองศาวิธีการทำอย่างไรหนึ่งหมุน สามร้อยองศามาที่ขีดบอกตำแหน่งตรงนี้ นะครับ สองวางเข็มทิศในถูกทิศให้เข็มสีแดงทับเข็มก้างปลา ทับเข็มก้างปลา นะฮะสาม ดูลูกศรที่ชี้ทิศทางที่จะไปว่าลูกศรชี้ทิศทางที่จะไปนั้นไปทางด้านไหนแล้วก็เดินไปที่ตำแหน่งนั้น ทีนี้ในการหามุม การหามุมนั้นเราก็จะต้องรู้ส่วนประกอบสี่อย่างอันที่หนึ่งคือลูกศรชี้ทิศสองเข็มสีแดง ต้องรู้จักสาม เข็มก้างปลาซึ่งอยู่ระหว่างพายน้ำสีเขียวตรงนี้นะครับ และก็ขีดบอกตำแหน่งรู้สี่ส่วนนี้สามารถที่จะหาได้การหามุมหายังไงหนึ่ง เราอยากจะรู้ว่าทิศมุมทิศข้างหน้าเราเนี่ยมันมุมองศาเท่าไหร่ ตั้ง หันวางเข็มทิศ ให้ลูกศรเนี่ยมันชี้ไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการ ตำแหน่งที่เราต้องการอยู่ตรงไหนชี้ไปตรงนั้นก่อนสอง วางเข็มทิศให้ถูกทิศคือหมุนตลับสีเหลืองข้างในให้เข็มสีแดงนั้นทับเข็มก้างปลา สามอ่านค่ามุมมาดูที่ขีดบอกตำแหน่งครับว่ามันมุมเท่าไหร่ หลังจากที่เข็มสีแดงทับเข็มก้างปลาแล้วเราก็มาดูที่มุม นะมาดูที่มุมว่า ขีดบอกตำแหน่งนั้นมันกี่องศา อ้าวเรามาดูวัดค่ามุมสมมติเราอยากจะรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้ มันกี่องศา นะจากจุดที่เรายืนเราก็ให้ ลูกศรชี้ทิศทางที่ที่จะไปให้ลูกศรตรงนี้ไปที่ต้นไม้ก่อนอันดับแรกเลย ลูกศรชี้ไปทางต้นไม้สองวางเข็มทิศให้ถูกทิศ ให้เข็มสีแดงทับเข็มก้างปลา ให้เข็มสีแดงทับเข็มก้างปลาเสร็จต่อไป ดูที่ขีดบอกตำแหน่ง ว่าขีดบอกตำแหน่งตรงนี้ นะขีดบอกตำแหน่งตรงนี้คือกี่องศาอ่านองศาบริเวณตรงนี้ อ่านค่ามุมตรงนี้เราก็จะรู้ว่ามุมตรงนี้คือกี่องศา นะอ่านค่ามุมเลย เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อที่ขีดบอกตำแหน่งตรงนี้นะมันประมาณ ห้าสิบกว่าองศาเล็กน้อยนะเราก็จะอ่านตรงนี้มาได้ ต่อไปมุมย้อนกลับ back azimuth ก่อนที่จะไป back azimuth เราต้องรู้สี่อย่าง หนึ่ง ลูกศรชี้ทิศ สอง เข็มสีแดง สาม เข็มก้างปลาซึ่งอยู่ระหว่างพายน้ำและขีดบอกตำแหน่งรู้จักสี่ส่วนนี้เราสามารถที่จะทำ back azimuth ได้ ก็คือ จากจุด บริเวณที่กำหนดมาที่เราเนี่ยวัดเป็นมุมกี่องศาวิธีการก็คือตั้งลูกศรชี้ทิศทางที่จะไปไปยังที่ที่ต้องการ ว่าตรงนั้นวัดมาที่เรากี่องศา สอง วางเข็มที่ได้ถูกทิศปรับ ตลับสีเหลืองภายในให้เข็มสีแดงทับเข็มก้างปลา สาม อ่านที่ขีดบอกตำแหน่งว่ากี่องศา ต่อไปถ้ามุมองศาที่อ่านได้ เกินหนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้นำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไปลบ แต่ถ้าเกิดไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้นำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเข้าไปบวก เราก็จะรู้มุม back azimuth หรือมุมย้อนกลับ ทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เกิดเราไม่มีเข็มทิศ ของลูกเสือ หรือเข็มทิศซินวาตรงนี้เราสามารถที่จะไปโหลด แอปพลิเคชัน Compass to You ในมือถือของเราก็จะมีลักษณะคล้ายกันเลย แต่จะดีกว่าตรงมันจะบอกองศาอ่านให้เราตรงนี้ได้ชัดเจนเลย วิธีการใช้เหมือนกับเข็มทิศ ลูกเสือทุกอย่าง เพราะตัวเรือนสีเหลืองเนี่ยเราสามารถที่จะ หมุนได้ขยับได้ วิธีการใช้เหมือนกันเลย เหมือนกับเราไปซื้อเข็มทิศมาหนึ่งเรือนเลย ก็สามารถที่จะไปโหลดใช้ได้ ข้อคิด ในเครื่องหมายลูกเสือ ตรงหัวลูกเสือนี้จะมีสัญลักษณ์ของเข็มทิศ บอกพี่น้องลูกเสือว่าลูกเสือจะต้องมีเป้าหมายมีทิศทางที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น จากปุถุชนเป็นกัลยาณชน พ้นจากอบายมุขทั้งปวง สวัสดีครับ